วันนี้พามาดูรถสวยน่าใช้คันหนึ่งกับเจ้า Nissan Almera 1.0 V ปี 21 คันนี้ไมล์แค่ 50,000 เปิดราคาอยู่ที่ 379,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 6,600 บาทนะผม ขอคนซื้อเงินเดือน 13,000 บาทออกรถคันเดียวจบ ไม่ต้องคนค้ำไม่ต้องคนกู้ร่วม คันนี้ได้เป็นรถบ้านมือเดียวรับประกันโครงสร้างไม่มีการกลับสีกรอไมล์พลิกคว่ำจมน้ำชนหนัก ไฟคู่หน้าของเขาเป็น Full LED มาเรียบร้อยเลยเหลี่ยมสันตัวรถคมๆไม่มีรอยบุบรอยยิ้มกระจังหน้าได้มาเป็นสีดำเงาๆแบบนี้เลยผมมาพร้อมกับทะเบียน 9211 นะไฟทั้งสองข้างไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะครับผมได้มาเป็นล้อแม็กขอบ 15 นิ้วนะ ได้มาเป็นดิสหน้าคู่ กระจกข้างได้เป็นแบบพับไฟฟ้าและคันนี้แต่งสเกิร์ตมารอบคันนะครับผมส่วนด้านในของเขาคุมโทนเป็นสีดำนะ ด้านในของเขาได้มาเป็นเบาะผ้านะผมพวงมาลัยแบบ multifunction เครื่องเสียงวิทยุเป็นแบบ touch screen แอร์ออโต้เกียร์ออโต้และคันนี้ได้เป็นกุญแจ keyless มาเรียบร้อยเลยนะสนใจคันนี้ไปดูคลิปตัวเต็มกันเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะผมวันนี้มาอยู่กับน้องสิงห์ที่ปรึกษาด้านการขายของบริษัทเพชรยนต์วันนี้เรามาอยู่กันที่สาขา2นะครับตั้งอยู่ถนนเสรีไทยซอย 95 แขวงมีนบุรีกรุงเทพมหานคร บริษัทเพชรยนต์เปิดมามากกว่า 25 ปี มีรถสวยๆเลือกมากกว่า 400 คัน มีทั้งรถเก๋ง รถตู้ รถกระบะ พี่ๆท่านใดกำลังตามหารถสวยๆรถเกรด A น้องแนะนำบริษัทเพชรยนต์เลยครับ วันนี้น้องมีรถเข้าใหม่มานำเสนอ1คันกับ Nissan Almera 1.0V คันนี้เป็นรถปี 21 เลขไมล์แค่ 50,000 เปิดราคาอยู่ที่ 379,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 6,600 บาท ขอคนซื้อเงินเดือน 13,000 บาท ออกรถคันเดียวจบเลยนะผมบอกเลยคันนี้โคตรสวยพี่ ไฟคู่หน้าของเขาเป็นแบบ LED มาเรียบร้อยเลย มีไฟ daytime มาให้นะกระจังหน้าได้มาเป็นสีดำเงาๆแบบนี้เลยผมตัดมากับโครเมียมนะ มาพร้อมกับทะเบียน 9211 นะผมและคันนี้แต่งสเกิร์ตมารอบคันเลยนะ คืออันนี้คือชุดแต่งเดิมๆจากโรงงานนะครับผม เหลี่ยมสันตัวรถคมๆไม่มีรอยบุบรอยยิ้มนะ กระจกข้างได้เป็นแบบพับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวในตัวมาให้เรียบร้อยเลย คิ้วกันสาดติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะผม คันนี้ได้มาเป็นล้อแม็กขอบ 15 นิ้วนะ ได้มาเป็นดิสหน้าคู่นะครับผม เหลี่ยมสันตัวนี่เลยนะ รอยล้อแม็กของเขาไม่มีการเบียดฟุตบาทได้เห็นเลยนะผมโลโก้แบบชัดเจนแบบนี้เลยนะ เป็น Nissan Almera นะครับ แล้วก็เบ้าชงครับ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวหรือว่าน้ำมันยงน้ำมันเยอะไม่เห็นเลยนะถ่ายให้ดูโครงสร้างทุกหมดเลยนะผมนี่ดอกยางคือแบบเหลือๆเลยนะ ใช้กันได้แบบอีกยาวๆแน่นอนนะครับผมคันนี้ได้มาเป็นยางปี 23 เลยนะ บอกเลยว่ายางปีใหม่อยู่เลยนะผมแทบจะไม่เคยผ่านการใช้งานนะสเกิร์ตแต่งมาให้เรียบคันเลยนะผมคันนี้ได้มาเป็นสีขาวมุกนะกระจกข้างนะผมได้เป็นแบบพับไฟฟ้ามือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคิ้วกันสาดมีมาให้เรียบร้อยเลย ส่วนด้านในของเขาคุมโทนเป็นสีดำนะผมได้มาเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะ ข้อดีของเขานะผมระบายความร้อนได้ดีแน่นอนพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะผมเครื่องเสียงวิทยุนะเป็นแบบ touch screen มาเรียบร้อยแอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะสำหรับเจ้าคันนี้นะคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 6,600 นะผมขอซื้อเงินเดือน 13,000 บาทเอาหรอกคนเดียวจบนะคันนี้ได้เป็นรถบ้านมือเดียวนะผมรับประกันโครงสร้างไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะหัวน็อตเสาเอของเขาสวยๆเลยผมไม่มีการขาดไปเยื่อนนะคันนี้ได้มาเป็นสีขาวมุกนะครับผมปกติไม่ค่อยได้เจอนะ คันนี้ได้มาเป็นรถปี 21 นะผมนะเลขไมล์แค่ 50,000 เลขไมล์โคตรน้อยพี่ดู แทบจะ ใช้งานน้อยมากนะผม หัวน็อตนะไม่มีการแขบเขยื้อนเลยนะผมอันนี้คือหัวน็อตเสาบีนะแล้วเรามาดูส่วนของแผงประตูกันบ้างนะผมแผงประตูเขาได้มาเป็นสีดำเงาๆเลยนะผมโลโก้นะผมชัดเจนนะเป็นนิสสันนะผมโลโก้แบบนี้เลยนะแผงประตูเขาไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะผมตรงนี้นะได้มันเป็นลาย Kevlar ด้วยนะครับผมบอกเลยว่าทำให้ดูหรูดูสปอร์ตมากขึ้นนะแต่ตรงนี้ได้มาเป็นหนังหกนุ่มนะผมเดินได้มาเป็นสีขาวนะครับ นี่ครับผมแผงประตูสวยๆเลยนะแทบจะไม่ผ่านการใช้งานมาเลยนะคิ้วกันศาสตร์มีมาให้เรียบร้อยเลยนะคันนี้ติดฟิล์มมารอบคันแล้วนะผมคือซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยนะด้านหลังของเขากว้างขวางนะผมได้มาเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะข้อดีของเขานะผมระบายความร้อนได้ดีไม่มีการฉีกโครงฉีกขาดให้เห็นเลยนะและตรงกลางนะผมมีที่ชาร์จโทรศัพท์มาให้ด้วยนะครับผมบอกเลยว่าเขาใส่ใจมากนะ แล้วหัวน็อตเสาบีของเขานะนี่น้องถ่ายดูแบบใกล้ๆแบบนี้เลยครับผมให้เห็นดูทุกซอกทุกมุมเลยนะเหมือนพี่ๆมาเดินดูรถที่สาขาเลยนะเรามีบริการตรวจรถให้อีก 274 จุดก่อนส่งมอบรถทุกครั้งนะผมและพี่ๆซื้อไปนะสามารถนำรถเข้าตรวจศูนย์ใกล้บ้านของคุณลูกค้าได้เลยหากมีเหตุการณ์เหมือนที่น้องพูดนะน้องรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับผมนี่แผงประตูสวยๆเลยนะได้มาเป็นสีดำเงาๆแบบนี้นะครับผมเหลี่ยมสันตัวรถคมๆไม่มีรอยบุบรอยยิ้มนะตรงนี้มีที่วางแก้วน้ำมาให้ด้วยนะครับผมลำโพงคือใช้งานได้ปกตินะ คันนี้ได้มาเป็นล้อแม็กขอบ 15 นิ้วนะผมรัดมากระยางปี 23 เลยนะบอกเลยว่าใช้งานได้แบบอีกยาวๆแน่นอนและฟุต ล้อแม็กของเขานะไม่มีการเบียดฟุตบนฟุตบาทให้เห็นเลยนะผมโครงสร้างเดิมๆทั้งคันนะไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาแน่นอนครับผมและคันนี้แต่งมาแบบว่าแต่งมาเยอะเลยล่ะได้สเกิร์ตรอบคันนะผมไฟท้ายเป็นแบบ LED มาเรียบร้อยเลยนะโลโก้นะผมเป็นแบบโครเมียมนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะและคันนี้นะผมบอกเลยว่ามีกล้องถอยมาพร้อมนะดูนี่ได้มาเป็นท่อคู่นะอันนี้คือท่อหลอกนะครับผม คือว่าแต่งมาพร้อมเลยบอกเลยด้านหลังโคตรสวยพี่ดูไฟท้ายเป็นแบบ LED เรียบร้อยเลยนะ โลโก้ต่างๆนะผมเป็นแบบโครเมียมนะครับ แล้วก็มีสปอยเลอร์ด้านหลังมาเรียบร้อยเลยนะนี่เส้นไล่ฝ้ามีมาให้นะครับผมไฟดวงที่3มีมาให้แล้วก็โลโก้ชัดเจนแน่นอนครับผมเป็น Nissan Almera แบบนี้นะบอกเลยห้องเก็บสัมภาระเขากว้างขวางมากพี่สามารถใส่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่2ใบ3ใบแน่นอนครับผมเรามาดูอุปกรณ์ฉุกเฉินกันบ้างนะครับ อุปกรณ์ฉุกเฉินนะถ้าเป็นรถสมัยใหม่นะพี่จะเป็นเครื่องปั๊มลมกับน้ำยาเติมลมให้แบบนี้นะนี่คือใช้งานได้ปกตินะแม่ลงแม่แรงมีมาให้พร้อมนะครับผมสนใจคันนี้นะเบอร์โทรด้านล่างเลยหรืออยากเข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่สาขาวิยนต์นะเสรีไทยซอย95แขวงมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับเปิดทุกวันนะเปิดตั้งแต่9โมงถึง6โมงเย็นไม่มีวันหยุดนะผมสนใจทักเข้ามาได้นะครับผมรางนงรางน้ำนะเม็ดองเม็ดอาเห็นกันแบบชัดๆแบบนี้เลยแล้วก็หัวน็อตนะผมฝากระโปรงหลังนะดูหัวน็อตแทบจะไม่เคยถอดหรือว่ามีการขับไปเยี่ยนเลยนะรูระบายอากาศกลมๆนะครับผมแล้วก็เม็ดองเม็ดอาร์เห็นกันแบบชัดๆเลย นี่นะผมแผ่นกันความร้อนมีมาให้เรียบร้อยเลยนะคือซื้อไปนะผมไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะสำหรับเจ้าคันนี้นะคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 6,600 บาทนะของคนซื้อเงินเดือนอยู่ประมาณ 13,000 14,000นะออกรถคนเดียวจบไม่ต้องคนค้ำไม่ต้องคนร่วมหรือว่าพี่ๆท่านใดไม่สะดวกมานะผมน้องมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านนะสามารถนำรถเข้าตรวจศูนย์ใกล้บ้านของคุณลูกค้าได้เลยหากมีเหตุการณ์เหมือนที่น้องพูดน้องรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับ รางลงรางน้ำทั้งสองข้างนะเม็ดองเม็ดอาร์เห็นกันแบบชัดๆแบบนี้เลยนะไฟแท้เดิมๆจากโรงงานแน่นอนครับผมนี่คือไฟท้ายเดิมๆนะกล้องถอยมีมาพร้อมนะสำหรับเจ้าคันนี้นะแต่งมารอบคันสเกิร์ตรอบคันนะครับผมเส้นไล่ฝ้าต่างๆมีมาให้พร้อมนะเหลี่ยมสันตัวรถคมๆไม่มีรอยบุบรอยยิ้มได้มาเป็นล้อแม็กขอบ15นิ้วนะรัดมากระยังปี23เลยและฟุต ล้อมงล้อแม็กของเขานะไม่มีการเบียดฟุตบนฟุตบาทเรียบร้อยเลยนะผมมือเปิดของเขาเป็นแบบสีเดียวกับตัวรถนะคิ้วกันศาสตร์มีมาให้พร้อมนะครับผมบอกเลยว่าไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยนะแผงประตูเขาได้มาเป็นสีดำเงาๆแบบนี้เลยแล้วตรงนี้นะผมเป็นลาย Kevlar นะทำให้ดูสวยและดูสปอร์ตมากขึ้นนะกระจกพาร์ทเดิมทั้งคันแน่นอนครับผมนี่โลโก้ชัดเจนน้องบอกเลยว่าโลโก้ชัดเจนมากจริงๆนะครับ นี่แล้วก็นี่นะหัวนงหัวน็อตของเขานะไม่มีการขยับเขยื้อนเลยนี่คือหัวน็อตเดิมๆจากโรงงานนะคันนี้ได้เป็นสีขาวมุกนะผมกันราคา 379,000 บาทคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 6,600 บาทนะของซื้อเงินเดือนประมาณ 13,000 14,000ออกรถคนเดียวจบเลยนะผมนี่มีที่ชาร์จโทรศัพท์มาให้เรียบร้อยเลยนะคันนี้ได้มาเป็นเบาะผ้านะผมตึงๆฟูๆเลยไม่มีรอยฉีกโครงฉีกขาดแน่นอนครับผมหัวหมอนได้มาทั้งหมด3ใบนะนี่ แล้วเดินได้มาเป็นสีขาวนะครับผมบอกเลยว่าโคตรสวยพี่คันนี้ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 6,600 นะของซื้อเงินเดือนประมาณ 13,000 ออกรถคนเดียวจบเลยนะผมที่พี่อยู่ที่ไหนนะผมไม่สะดวกมานะน้องมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านนะกระจกข้างได้เป็นแบบพับไฟฟ้านะผมแผงประตูฝั่งคนขับบ้างนะครับ ออปชั่นจัดมาเต็มนะฝั่งคนขับนะผมประตูนะผมกระจกเป็นแบบออโต้นะมีเซ็นทรัลล็อกมาให้เรียบร้อยเลยแล้วก็เปิดปิดกระจกข้างได้เป็นแบบพับไฟฟ้านะดูนี่ลายสวยๆแบบนี้เลยผมเป็นลาย Kevlar นะ ลำโพงบอกเลยว่าชัดแจ๋วแน่นอนครับผมหัวน็อตเสา A ของเขานะไม่มีการขาดไปเยื่อเลยนี่น้องถ่ายดูสวยๆแบบนี้เลย ถ่ายให้ดูทุกซอกทุกมุมเลยนะผมเหมือนพี่ๆมาเดินดูรถที่สาขาเลยนะสนใจคันนี้เดี๋ยวเข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่สาขาเพชรยนต์นะเสรีไทยซอย95แขวงมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับเปิดทุกวันเปิดตั้งแต่9โมงถึง6โมงเย็นนะไม่มีวันหยุดนะตรงสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับผมนี่หัวน็อตเสา A เสา B นะผมสวยๆแบบนี้เลยนะคันนี้ได้มาเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะผมบอกเลยว่าข้อดีของเขาระบายความร้อนได้ดีนะผมเวลาเราจอดตากแดดนะไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะผมระบายนะครับได้ดีแน่นอน ส่วนด้านในของเขานะบอกเลยว่าโคตรหรูพี่คันนี้ได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะเพิ่มเสียงลดเสียงได้แล้วก็ มีปุ่ม สั่งการด้วยเสียงด้วยนะผมแล้วก็นี่ได้เป็นกุญแจ keyless นะ นี่สตาร์ทด้วยมือนะผมบอกเลยว่า คันนี้ออปชั่นจัดมาเต็มนะผมนี่ หน้าปัดเรือนไมล์ของเขานะผมเป็นแบบอนาล็อกแล้วก็แบบเข็มนะครับ เลขไมล์โคตรน้อยพี่เลขไมล์แค่50,000นะสำหรับคันนี้นะผมเลขไมล์56,000นะผมดู สวยแบบนี้เลยนะครับผม พวงมาลัยของเขาแทบจะไม่มีรอยฉีกคงฉีกขาดเลยนะ หน้าปัดเรือนไมล์ของเขานะผมแล้วนี่นะหน้าจอเป็นแบบทัชสกรีนมี แอร์แบบออโต้นะผมมี ไฟผ่าหมากมาให้เรียบร้อยเลยนะดูหน้าจอเป็นแบบทัชสกรีนนะผม ใช้นิ้วกดสัมผัสได้เลยรองรับ Apple CarPlay นะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้ปกตินะ นี่ระบบแอร์ของเขานะผมเป็นออโต้ปุ่ม push start มือเบรกเป็นแบบปกตินะผมเป็นแบบ manual นะแล้วก็เกียร์นะผมเป็นแบบออโต้นะผมดูหัวเกียร์ไม่มีการลอกล่อนเลยคันนี้ได้มาเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะตึงๆฟูๆเลยไม่มีรอยฉีกคงฉีกขาดแน่นอนแล้วก็แผงประตูเขาได้มาเป็นสีดำเงาๆแบบนี้เลยนะตัดมากับลาย Kevlar นะผม และด้านหน้าของเขานะโดสวยๆแบบนี้เลยนะผมคอนโซลหน้านะสีดำๆเงาๆแบบนี้เลยกระจกมองหลังมีมาพร้อมนะแล้วก็นี่บอกเลย นี่ม่านบังแดดของเขามีกระจกมาให้แต่ม่านบังแดดโคตรใหญ่ ไฟส่องแผนที่นะครับผมใช้งานได้ปกตินะเปิดได้ปกติเลย คันนี้นะผมราคา 379,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 6,600 บาทนะขอคนซื้อเงินเดือนประมาณ 13,000 14,000 ออกรถเนี่ยจบไม่ต้องคนค้ำต้องคนร่วมนะสนใจคันนี้อยากเป็นเจ้าของนะผมสามารถเข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่สาขาเป็นยนต์นะหรือว่าไม่สะดวกมานะผมเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านนะขอแค่ทักมาครับผมเบอร์โทรอยู่ด้านล่างเลยเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องต่อนะครับ นะครับพี่ๆเดี๋ยวเราไปดูกันที่ห้องเครื่องต่อนะผมกับเจ้า Nissan Almera 1.0V คันนี้นะคันนี้เป็นรถปี 21 และเลขไมล์แค่ 50,000 เปิดราคาอยู่ที่ 379,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 6,600 นะกระจกข้างได้เป็นแบบพับไฟฟ้าล้อแม็กขอบ 15 นิ้วรัดมากระยางปี 23 ได้มาเป็นดิสหน้าคู่ไฟหน้าเป็นแบบ Full LED มาเรียบร้อยเลยมีไฟ daytime มาให้นะผมคันนี้ได้มาเป็นสีขาวมุกนะโลโก้ชัดเจนนะครับผมบอกเลยคันนี้โคตรสวยพี่เป็นปีรถปี 21 และเลขไมล์แค่ 50,000 เรามาเริ่มกันจากฝากระโปรงด้านหน้าก่อนนะฝากระโปรงเขานะผมสวยๆใสๆเลยนะหัวน็อตของเขาไม่มีการขับไปเยี่ยแน่นอนน้องกล้าการันตีกล้ารับประกันโครงสร้างครับผมไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะขั้นการความร้อนมีมาให้นะครับผมนี่รูระบายอากาศกลมๆแบบนี้เลยนะสติกเกอร์เหรียญบาทนะผมนะสติกเกอร์จากโรงงานอยู่ครบนะผมมกงมกนะผมอยู่ครบแน่นอนนะและคันนี้ได้เป็นฝาหน้าเดิมๆจากโรงงานนะครับผมแผ่นกันความร้อนมีมาให้เรียบร้อยเลยหัวน็อตทั้งสองข้างไม่มีการขยับเขยื้อนแน่นอนนี่ น้องกล้าการันตีกล้ารับประกันเลยครับผมหากที่พี่ซื้อไปนะ สามารถนำรถเข้าตรวจศูนย์ใกล้บ้านของคุณลูกค้าได้เลยหากมีเหตุการณ์เหมือนที่น้องพูดนะผมน้องรับซื้อคืนเป็นจำนวนนะครับ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 6,600 บาทนะขอซื้อเงินเดือนประมาณ 13,000 14,000 ออกรถคนเดียวจบเลยนะผมไฟท่าเดิมๆจากโรงงานแน่นอนก่อนส่งมอบรถทุกครั้งเรามีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีและเช็คระบบไฟให้ทั้งคันนะผมหากแบตเตอรี่มีปัญหานะน้องรับซื้อเปลี่ยนให้ทันทีนะผมและรับประกันแบตเตอรี่ให้ 3 เดือนนะผมและแถมรถสไลด์ให้อีก 1 ปีนะคือบอกเลยว่าของแถมแบบจัดเต็มนะผมโครงสร้างเดิมๆทั้งคันนะนี่ สวยๆแบบนี้เลยผมไม่มีการฟันลงฟันไหลหรือว่าน้ำมันยงน้ำมันเยอะไม่เห็นนะผมสวยๆแบบนี้เลยนะคันนี้เพิ่งเข้ามานะผมเปิดราคาที่ 379,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 6,600 บาทนะสนใจคันนี้อยากเป็นเจ้าของสามารถเข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่สาขาเบนยนต์นะเสรีไทยซอย 95 นะผมเราเปิดทุกวันนะเปิดตั้งแต่ 9 โมงถึง 6 โมงเย็นนะครับผมหรือว่าเข้ามาทดลองขับกันได้นะผมสนใจคันนี้เบอร์โทรด้านล่างเลย กับเจ้า Nissan Almera 1.0 V ปี 2021 การราคา 379,000 บาท คันนี้เป็นรถปี 21 นะผมนะเลขไมล์แค่ 50,000 ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 6,600 บาทนะ ขอก็ซื้อเงินเดือน 13,000 บาทออกรถได้จบนะผม สนใจคันนี้เบอร์โทรด้านล่างเลยครับผมหรืออยากเข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่สาขาเบนยนต์นะ วันนี้น้องขอตัวลาไปก่อนนะผมฝากพี่ๆช่วยกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับขอบคุณครับ